เข้าไม่ได้เลย
อ่ะสวัสดีครับผม สวัสดีเพื่อนๆแฟนเพจนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเพจอู่ช่างเทคแทรคเตอร์นะครับผม อ่ะตอนนี้ก็ดูเจ้าของนากันไปก่อนนะครับผม นี่ก็เจ้าของนามารอคิวนะครับ นี่
กล้องนะ
เจ้าของนาอยู่ใดใจเอ้ยไม่บังมุกได้ใดเออ อ่ะมาดูฝั่งนี้ครับผมนี่บิ้งนี้บิ้งเดียวนะครับผม
เดินได้ไปเจ้าคนเวียดูดู
พื้นที่หนึ่งไร่เนี่ยได้หนึ่งหนึ่งอุ้มแล้วนะครับผมได้ตันสามแล้ว เออ ท่านนี้ก็ท่านผู้ใหญ่นะครับผมนี่มายืนดู จะเอาข้าวพันนะครับผมนี่ ตรงนี้ก็ขอแปดห้านะครับผม อ่ะเดี๋ยวไปชมกันใกล้ๆ
ยายทักหาไหม
ครับ เอ้ยโอ้ยเลยนะ นี่อะไรมาตันเยียงอ่ะ อ่ะ ตรงนี้พื้นที่หนึ่งไร่นะครับผมได้หนึ่งอุ้มแล้วน่าจะอยู่ประมาณตันสามนะครับกขแปดห้านะครับผมนี่ ขับพันมาจากเพชรบุรีนะครับ อ่ามาดูการเกี่ยวครับนี่ ได้ประมาณนี้แล้วนะครับผมหนึ่งอุ้ม มาดูด้านนี้กันต่อครับผม รุ่น ดี ซี หนึ่งร้อยแปดนะครับผมนี่พิกัดการเกี่ยวนะครับผม เพื่อนๆดูไว้นะครับผมนี่เกี่ยวต่ำๆแบบนี้เลยนะครับ นี่โอ้ ต่ำจัดครับผม ยังไม่เชื่อให้ ลูกชายเจ้าของนานะครับผม วัดให้ดูว่าเกี่ยวต่ำแค่ไหนนะครับผม <coughs> ดันเลยนะครับผมนี่ แหม รุ่น ดี ซี หนึ่งร้อยแปดนะครับผมคันนี้ ข้าวหนามากเลยนะครับผมนี่โอ้ รวงดกครับผมนี่กขแปดห้า ไปแล้วนะครับผม ดี ซี หนึ่งร้อยแปด เอ็กซ์ จัดสเต็ปจวดอูช่างเทคนะครับผม คันนี้เป็นรถของสับเปลือนะครับ สับเปลือครัวแตกนะครับผมคันนี้ เอามาดูกันว่าเกี่ยวต่ำแค่ไหนนะครับ นี่ครับผมเทียบความสูง เทียบกันจะๆไปเลยครับผม นี่ โอ้ นี่นะครับผมสูงกว่าไฟแช็กหน่อยหนึ่งนะครับ ยาวไปนู่นเลยนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึง แป๊บนึงแป๊บนึง ตรงนี้ก็พิกัด <coughs> วัดเบงกองนะครับผมหลังวัดนะครับผมบ้านกระสัง อู้ ข้าวงามจัดครับพี่น้อง ฟังจากเสียงเครื่องนะครับผมว่ามีโหลดบ้างไหม ดี ซี หนึ่งร้อยแปดหลังจากทำสเต็ปจวดไปแล้วนะครับ โหลดหน่อยหนึ่งครับช่วงเลี้ยวเมื่อกี้ ก็น่าจะมีข้าวอยู่ในตู้ด้วยแล้วก็เลี้ยวด้วยนะครับผม ตรงนี้ดินไม่แข็งนะครับผมดินนุ่มๆ ดินพอดีแท็กเกาะเลยนะครับ <coughs> ตีหมดจดนะครับผมนี่ตีสะอาดเลยนะครับนี่ อ่ะซูมเอาก็ได้ครับผมนี่แบบนี้ แบบนี้ตีไม่หมดนะครับนี่สองเม็ด เดี๋ยวมาดูว่าเป็นเม็ดลีบไหมนี่ครับผมเม็ดลีบนะครับ อันนี้ก็เม็ดลีบนะครับผมนี่ เม็ดลีบทั้งสามเม็ดเลยนะครับผมนี่เม็ดลีบจริงๆนะครับนี่ ยังเป็นน้ำนมอยู่เลยครับนี่ <coughs> อ่ะมาแล้วครับผม <coughs> ช้าช้าช้า เอาละครับ เรียบร้อยครับผม ดี ซี หนึ่งร้อยแปดนะครับนี่ ข้าวได้ครึ่งอุ้มแล้วนะครับ น่าจะอีกสองรอบอีกสองรอบน่าจะเต็มอุ้มแน่นอนนะครับ ดี ซี หนึ่งร้อยแปด เอ็กซ์ นะครับผม กับสเต็ปจวดอูช่างเทคนะครับ เกียร์ต่ำๆชิดดินเลยนะครับผม เอาหนาหนา หนาไม่หนามาดูเอานะครับ โอ้ หนาจัดครับพี่น้อง โอ้ได้ฟางอย่างเยอะเลย อ่าดูต้นข้าวครับผมหนาๆเลยนี่ หนาแบบนี้เลยนะครับนี่ อันนี้โซ่คอจะดังหน่อยนะครับผม โซ่ใช้มาหนึ่งฤดูกาลมาปีแล้วนะครับ หนาแบบนี้เลยครับผมเกี่ยวต่ำๆเนี่ย อ่าเต็มอุ้มนะครับ เลยไปเลย เต็มอุ้มแล้วครับผม นี่หนึ่งสองสามสี่ ห้าสี่ห้ารอบครับผม เต็มอุ้มแล้วนะครับผมนี่ อ่าเดี๋ยวไปชมการปล่อยข้าวนะครับผมว่าข้าวออกมาไม่จะเป็นแบบไหนนะครับ โอ้ตรงนี้เกี่ยวต่ำจัดเลยนี่ เกือบได้อ่ะ อ๋อ อ่ะ อุ้มที่สองครับผม เดี๋ยวจะวัดให้ดูนะครับผมว่าสองบิ้งนี้ กี่ไร่ แล้วก็จะได้ข้าวกี่
เราจะตาบ้านของเรา ตูนไร
ตรา
แตรเจ้าบ่าซน
ส่วนขั้นส่วนจุดไทย
เดี๋ยวไร
จำต่อขั้นตาขั้นตะริดบัง
โอ้ มันไม่มีนะเต้
เตะหมายถึง นี่ยุบไป
ยก
ตามเป็นเบอร์โทรแต่มาส่งเบอร์โทรตุ
มูตอนทำโนนเตี้ย
เจ๊เจ๊แต่มาซีเบอร์โทรออยรุตาจำโทรโจเกลือมันเนอะ
อืม
สมันมาทายไม่รู้สัน โอเคโอ้ย น่าวะ อ่ะเดี๋ยวมาชมกันต่อครับผม นี่ <coughs> ดี ซี หนึ่งร้อยแปด เอ็กซ์ นะครับ ตอนนี้ก็อุ้มที่สองนะครับผมนี่ control โดยเสี่ยเกมนะครับผมนะเปิดหน้านะครับเดี๋ยวขอดูหน้าคนขับหน่อย อ่านี่ครับผม
ทางครับถังอุ้มมันเล็กไปครับ
ถังอุ้มเล็กไปครับผมคนขับว่าถังอุ้มเล็กไป ก็พื้นที่ฝั่งนี้หนึ่งไร่ครับผมได้หนึ่งอุ้มอันนี้หนึ่งไร่
หนึ่งไร่
หนึ่งไร่หกสิบสองไม่ถึงหนึ่งงาน ก็ฝั่งนี้ก็น่าจะ ได้อยู่
ไอ้เนี่ยหนากว่านี่
อืม เอาจะเมืองเช็ดเช็ดอะไรนั่นหน่อยก็ได้ <coughs> เอามาดูเม็ดข้าวนะครับผมฝั่งนี้
เนี่ย
เออ
ใครสนใจพันข้าวทักแชทนะก็โทรไปห้า
ฮะ
ใครสนใจพันข้าวทักแชทนะก็โทรไปห้า
อ๋อ อันนี้เป็นข้าวกขเป็นห้านะครับผม มาจากเพชรบุรีนะครับผม ลูกค้าท่านใดสนใจพันธุ์ข้าวนะครับ ติดต่อได้ที่อู่ช่างเทคแทรคเตอร์นะครับผมศูนย์ แปด หก สอง ห้า เก้า หก สาม สาม ห้านะครับ ใส่หมดไหมแป้งนี่ ลงมาเลยมันทิ้งบุยทำไมเนาะ
เออรวบเออรวบเป็นห้า
จะมาน้องจะมือเธอละ เป็นกาวตุกรวบไปทางมาเลย ก็รอชมนะครับผมเดี๋ยวถ่ายบินให้ดูนะครับผมสองบิงนี้จะได้กี่ตันนะครับผม ลูกค้าท่านใดสนใจข้าวพันธุ์นะครับผมก็ขอเป็นห้า
ติดต่อช่างเทค
ติดต่อได้ที่อูช่างเทคนะครับผมศูนย์ แปด หก สอง ห้า เก้า หก สาม สาม ห้านะครับผม
ว่า
ก็เกินเกินไร่แน่นอนนะครับผมนี่ตรงนี้ก็หนึ่งไร่ได้ตันสามแล้วเนี่ย
ดูตรงนั้น
ขอบคุณลูกค้านะครับผมแล้วก็ขอบคุณ เอฟ ซี นะครับผมที่เข้ามารับชม
ตัวนั้นแหละม
ก็
ี
คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับผม
โคตอ
อ่ะ
ไล่อย่างเดียว
ขออนุญาตปิดคลิปนั้นนะครับผม โอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับ